น้องเข้ามาแล้วทุกคน
เอาน้องเข้ามาแล้วใช่ไหม
เย่ปรบมือ ใช่ครับน้องเข้ามาแล้ว
แต่ไม่มีซาวตบมืออะ
อ่ะปรบมือให้ เย
น้องเข้ามาแล้วค่ะทุกคน
่
เดี๋ยวรอน้องขอขึ้นมา
ไดมอนด์ขอขึ้นมาได้เลยนะลูก
ตอนนี้ทุกคนอย่าโลกกันนะคะทุกคนในบ้านทุกคนมีสตินะคะ ถ้าทุกคนโลกแอดมินก็จะโลกไปด้วยนะคะทุกคน
ใช่ทุกคนแล้วแบบอืมเนี่ยแล้วน้องมาทุกคน
น้องมาแล้ว โอเคครับ น้องมาแล้วนะทุกคะทุกคน
มาแล้วทุกคนรอน้องเชื่อมต่อแป๊บนึงนะ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับไดมอนด์
เย้น้องมาแล้ว
อืม อืมอืมอืมสวัสดีครับ
ไดมอนด์ทักทายแฟนคลับได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างเนี่ยไดมอนด์มันต้องทำยังไงบ้างเนี่ยมันต้องเข้าไปในแท็กเหรอ
<laughs> ไดมอนด์เข้าไปอ่านในแท็กได้เลยครับระหว่างที่รอเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับนะครับ
ใช่หนูหนูช่วยปั่นก็ได้ลูก
เฮ้ย
หนูเข้าไปอ่านในแท็กได้เลย เดี๋ยวพี่ๆจะช่วยกันอ่าน
นี่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
หนูกด
ใช่ มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่มีเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
หนูเตรียม
ม่อนม่อนม่อนเตรียมม่อนเตรียมนี่ไว้นะ
ทิชชู่ไว้ยังลูก
อะอะไรนะ
เตรียมทิช
เตรียมทิชชู่ไว้ยังครับ
เทนทิชชู่ไว้เลยเหรอ
อืมใช่
ใช่เดี๋ยวพวก
มันขนาดนั้น
ได้
เดี๋ยวพวกพี่
เลยนะ
ได้
เดี๋ยวพี่พวกพี่ซื้อโรงงานทิชชู่ให้ไดมอนด์เป็นชื่อไดมอนด์
<laughs> อ่าตอนนี้นะคะ
ได้เลย
มีคนบอกว่าดีใจมาก ที่ได้ยินเสียงไดมอนด์
อืม
แค่เสียงก็หล่อแล้วอะ
สวัสดีครับ โอ้
ไดมอนด์ไดมอนด์ไดมอนด์กดเข้าแท็กแล้วช่วยช่วยทวิตก็ได้นะหนู
อ๋อได้ครับ
แบบติดแท็กแล้วก็ทวิตครับ
สวัสดีครับลูกชาย มีคนบอกว่าเขิน ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วตัวสั่น ใจเย็นๆนะทุกคน
ทุกคนคิดถึงม่อนมากเลยใช่
เดี๋ยวอ่านแท็กรอก่อนนะคะ
โอ้
เดี๋ยวรอทางบ้านโพสต์เซอร์ไพรส์ให้
เซอร์ไพรส์ในแท็กเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวม่อนรอดูในแท็กนะ
ไดมอนด์ระหว่างนี้หนูอ่านแท็กรอได้เลยครับ
โอเคครับได้
หนู
ได้ครับ
เองเลยครับ แฟนคลับน่าจะรอฟังเสียงหนู
กดกดคำกดเข้าแท็กแล้วกดคำว่าล่าสุดจะมีแฟนคลับคอยทวิตติดแท็กให้หนูอยู่ครับ
ครับอัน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 นี้แท็กชื่ออะไรนะครับ
อ่า
ที่ที่ที่ติด
XmaswithDiamond ครับ
กด
อยู่ตรงหัวห้องสเปซเลยครับลูก
อ๋อ คริสต์มาสมาผมจะอันนี้อะไรนะ คือ
จิ้มข้างบนก็ได้นะม่อน ที่มันเป็น
โอเคครับได้ อ๋อ
ทุกคนน้องยังตื่นเต้นอยู่นะคะ
ผมเล่นทวิตไม่เป็นก็คือ
ทุกคนใจเย็นๆนะ
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวค่อยๆสอนน้องเล่นนะ
น้องเพิ่งได้รหัสกลับมานะคะ ทุกคนใจเย็นๆนะ
อืม อะไรครับ
โอเค ทวิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ทุกคนไปรีทวิตนะครับ แล้วก็อยากบอกอะไรกับไดมอนด์ แล้วก็อยากถามอะไรพิมพ์เข้ามาในแท็กได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะช่วยกันอ่านให้น้องฟังอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวน้องจะเช็คแท็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะอ่านที่ทุกคนพิมพ์เข้ามานะครับ ไดมอนด์สามารถอ่านได้เลยนะลูก
ได้ครับอ่านอยู่ครับ
อ่านออกเสียงก็ได้ครับลูก
ครับ
<chuckles>
<laughs> ฮะอะอะไรนะ
อ่านออกเสียงก็ได้แฟนคลับอาจจะอยากอยากฟังหนูอ่านมากกว่าฟังไดมอนด์อ่าน
อ๋ออยากอ่าน
<chuckles>
ได้เลยไหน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 อะคำอวยพรอ่ะเดี๋ยวนะยอดนิยมเหรอหรือว่าหรือว่าตรงล่าสุด
ตรงล่าสุดครับลูก
ได้ทั้งสองอันเลย
อืมไม่รู้จะพูดอะไรเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้แปลงอย่าโลกเฮ้ยผมไม่ได้โลกนะวันนี้ผมไม่ได้โลกเลยแกฉันเลิกลักมากตอนนี้อ้าวพิมพ์มาเพื่อเห็นนะคริสต์มาสปีนี้ก็ขอให้ไดมอนด์มีความสุขมากๆเออแต่ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวนะขอให้มอนมีความสุขในทุกๆวันเลยและขอให้ไดมอนด์มีคนรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่อยู่ support แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอืมขอบคุณครับไดมอนด์
อืม
ยังคงหล่อล้ำนำสมัยโอ้โหแหมพูดซะดูแก่เลย
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณไดมอนด์เจ้าลูกชายที่เข้ามาเป็นความสุขและรอยยิ้มให้หมามีนะครับครับขอบคุณครับไหนไดมอนด์อยากเข้าคณะไหนไหมครับไดมอนด์ไดมอนด์ว่ามันจะเข้านิเทศครับเบื้องหลังไม่เอาเบื้องหน้านะไม่เข้าเบื้องหน้าเข้าเบื้องหลัง
อืม นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ครับผม
<chuckles> มีอะไรอีกไหม ตรง มีเยอะเลยลูก อ่านไม่หมดแน่เลยคืนนี้
ใช่โอ้โหวันนี้ผมคืนนี้ผมนั่งอ่านแบบน้ำตาไหลเนี่ย
วันนี้ทุกคนต้อนรับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะลูก
โห
ทุกคนคิดถึงมาก ทุกคนพิมพ์เข้ามาเยอะๆนะคะ ตอนนี้แท็กกำลังไหลเลย ให้ทุกคนทวิตถึงน้องเยอะๆเลย
อืมคริสต์มาสมีแค่วันเดียวแต่คิดถึงม่อนคนเดียวมีทุกวันเฮ้ย
<chuckles>
วันอะไรอ่ะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ทุกคนตอนน้องเรื่อยๆเลย
ที่ใจสั่น
เดี๋ยวน้องก็จะไปไม่ถูกแล้วก็จะเขิน
ไดมอนด์ปีนี้เราอยู่ด้วยกันอีกหกสิบปีก็จะอยู่ด้วยกันกับไดมอนด์นะครับโอ้ยขอบคุณครับร้อยปีไปเลยร้อยปีก็ประมาณร้อยสิบหกปีอะผมก็ร้อยสิบหกปีพอดีอยู่ไปอีกร้อยปีอืมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากรักไดมอนด์นะโอ้ขอบคุณครับรักเหมือนกันเลย ม่อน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 หล่อไหมทุกคนคิดว่าม่อนหล่อไหมครับ
<chuckles> เดี๋ยวแอดมินตอบแทนว่าหล่อมากค่ะลูก
เออ โอ้โห
หล่อที่สุดยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรค่ะลูก
โอ้โห โอเคครับแอดมินว่างั้นผมก็ว่างั้นแหละครับ
<chuckles>
โอเค แสกกลางยังโดนเทปัดเป๋ ไม่เหลือเงินครับปัดเป๋ไม่เหลือเงินนะ ไหนเขินอ่ะเฮ้ย เขินอะไรผมอ่านก่อน แหมมาคุ้งมาเขินอะไร นะ นี่เรานี่นี่ ขอให้ผมต้องรอผมต้องอ่านรอเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อ่านรอก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยอ่าน
อ่า
เดี๋ยวเราหาคำถามก่อนนะคะ ทุกคนพิมพ์เข้ามาคริสต์มาสวันนี้นะคะ อยากบอกอะไรกับไดมอนด์หรืออยากอวยพรอะไรให้น้องนะคะ พิมพ์มาได้เลย เดี๋ยวน้องกลับไปย้อนอ่านแน่นอนค่ะ
ครับ
มีคนบอกว่าเขินเสียงม่อน
แค่เสียงเหรอ อ่า แค่เสียงเหรอ
เนี่ยแล้วไดมอนด์ก็ชอบต๊อแฟนคลับกลับ
ไดมอนด์ไม่เลิศแล้วใครจะไปเลิศอ่าใช่ค่ะ
เอา นะ
ซานต้าอามีเขาส่วนเรา โอ้ยทุกคนคะทุกคนเสี่ยวมากเลยค่ะทุกคน <chuckles>
อันอันอันนี้แท็กอวยพรหรือแท็กต๊อน้องนะคะ
<chuckles> ทุกคนอวยพรน้องมาเยอะๆนะคะ ตอนนี้อยากอ่านคำอวยพรมากๆเลย
อืม
เดี๋ยวให้น้องอ่านพลางๆแล้วก็ให้น้องกลับไปอ่านนะคะทุกคน
คริสต์มาสปีนี้ไดมอนด์มีดวงดาวเป็นของตัวเองแล้วนะครับโอ้ขอบคุณครับ อืม ม่อนรู้จักวัยรุ่นซีวอล์กไหมครับ ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ลองเต้นไหมลูกซีวอล์ก
แล้วดู โอ้โห ให้ผมเต้นผมยังไม่มีชุดเต้นเลยเอาจริงๆเต้นซีวอล์ก
รอคอนเทนต์นี้นะ
โอเค นะคะแฟนคลับบอกว่าอยากให้ม่อนยิ้มเยอะๆในทุกๆวันเลยนะ อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราไปตลอดเลยนะคะคนเก่ง
โอ้ได้เลยขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
โอ้ยเจ็ดร้อยคนฟังแล้ว
มีคนบอกว่าคริสต์มาสนี้ขอให้เป็นปีที่ดีของไดมอนด์นะคะ
หก
โอ้ขอบคุณครับปีเป็นเป็นเป็นวันที่ดีทุกๆวันถ้ามีทุกคนเอาจริง
อืมนะคะทุกคนได้ยินไหมคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับน้องไปทุกๆปีนะคะทุกคน เราก็จะอยู่ฉลองคริสต์มาสกันไปทุกปีเลยค่ะทุกคน
เอ
แล้วก็จะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน
๊ อืมโอ้สาธุสาธุ
<chuckles> ตอนนี้นะคะ
สาธุ
ทีมหลังบ้านกำลังอัพอัพโหลดเซอร์ไพรส์อยู่
อ่า
ก็คือคลิปมันหนักมากไดมอนด์ลูก
จริงเหรอคลิปคลิปกี่นาทีอ่ะเนี่ย
อุ๊ย spoil แล้ว
เฮ้ย
พี่ขอโทษ
มัน มันเป็นคลิปเหรอ
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
นาน
อ่า
เดี๋ยวรอดูนะ
อ่าต้องรอดูโอเค
นานไง บ้านเทนไม่ได้หลุดนะคะบ้านหลักหลุดเองเลย
โอเคครับ
<chuckles>
อืม
ไม่รู้
ระหว่าง
เดี๋ยวนะ
อุ๊ย
นะ อะไร
ไดมอนด์หนูอ่านแท็กเลยลูกแอดแอดมินโลกแล้ว
อ่านอ่านอยู่ครับอ่านอยู่ อ่านอยู่อ่านอยู่อ่านอยู่ ไหนคริสต์มาสได้ของขวัญคิดถึงกันได้แค่พี่น้องเอ้ยมีแต่อะไรเนี่ยเอาเร็วเร็วเรามาหากันไม่ต่อแล้ว เดี๋ยวไม่ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต่อเลย
ทุกคนอวยพรน้องเร็ว
ขอให้รอยยิ้ม
น้องไปไม่ถูกแล้วทุกคน
มารับพรเร็วม่อนขอให้เธอมีความสุขมากๆนะอืม สาธุมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำนะโอ้โหมีความสุขทุกวันครับเอาจริง เออช่วงนี้ก็แบบยิ้มตลอดเวลาเลย อืม ไหนขอให้มีความสุขแล้วรอยยิ้มทุกๆวันนะครับขอบคุณครับไดมอนด์ต้องได้เดบิวต์เออนี่อันนี้ไดมอนด์ต้องได้เดบิวต์เออ ต้องอย่างนี้ Merry Christmas ครับสวัสดีครับ Merry Christmas ครับทุกคน แล้วจะเก่งตลอดเธอจะยิ่งใหญ่เธอจะแข็งแกร่งเธอจะยอดเยี่ยมเธอจะที่หนึ่ง ขอให้เธอมีความสุขทุกวันเลยอืมอืม ขอบคุณครับ
อื ม
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อืม คริสต์มาสปีนี้ขอให้ม่อนมีความสุขมากๆนะคะ จะอยู่กับม่อนไปจนแก่จนเฒ่าเลยโห อยู่กับม่อนจนม่อนมีเหลนมีโหลนอืม
อืม ตั้งแต่เจอไดมอนด์มาโลกน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย แฟนคลับบอกมา
โอ้โห แหมเฮ้ยคำนี้ดีอ่ะโลกน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย โอ้โหผมดีใจนะที่ทำให้แบบทำให้ทุกคนแบบเออ ทำให้ทุกคนแบบไอเนี่ย ทำให้ทุกคนหลง หลงไหล เดี๋ยวนะขอบคุณแกนะที่ทำให้วันนี้ของเราดีกว่าปีไหนๆเลยโอ้ยปีนี้
อุ้ย
ดีมากโหอันนี้ดีมากเป็นความสุขและรอยยิ้มครับผม
ไดมอนด์ครับ ไดมอนด์ครับเดี๋ยวพี่แอดมินจะปักหมุดให้นะครับเดี๋ยวให้แอดให้น้องไดมอนด์เข้าดูได้เลยนะครับอันนี้เป็น ของขวัญวันคริสต์มาสที่แฟนคลับแล้วก็ทางบ้าน Diamond Official ได้เตรียมไว้ให้น้องไดมอนด์นะครับในค่ำคืนนี้ขอให้ น้องดูได้เลยนะ ทวิตบ้านก็ได้หนูเข้าไปเลยลูก
ปักหมุดให้ข้างบนแล้วครับดูข้างบนก็ได้ ไดมอนด์หลุดเหรอลูก
อุ้ย ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะเทาไอ้สเปซไม่ใจดีกับลูกเราอีกแล้วอะ
น้องเด้งอีกแล้วทุกคนน้องขีด
อ่ะได้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ไหมโอเค
ได้ไหมไดมอนด์
แป๊บหนึ่งนะน้องได้ไหม
ได้ได้แล้วใช่ไหมลูกหนูหนูหลุดไปจังหวะไหนอะลูก
อ่าที่แอดมินพูดพอดีเลยครับ
อ่ะโอเคนะคะพี่พี่พี่ปักหมุดไว้ให้หนูแล้วลูกดูคลิปได้เลยลูก
เออตรง เข้าไปไม่ได้เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทวิตบ้านเลยลูก
โทรศัพท์มันเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปในแท็กเองแป๊บนึง
ทุกคนรอน้องดูก่อนนะคะทุกคนระหว่างนี้ทุกคนก็เข้าไปดูได้เลยนะคะอันนี้เป็นข้อความที่ทุกคนเขียนมาให้ทางบ้านนะคะ
อะไรเออ อืมอันตรง Merry Christmas Gift for Diamond เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเพลง
โอเคไดมอนด์ดูยังครับลูก
กำลังดูอยู่ครับ
เปิดเสียงได้นะลูกแฟนคลับจะได้ feel เหมือนดูเพราะไปพร้อมกับหนูอะลูก
อ๋อได้ครับนะครับเฮ้ยเน็ตกระตุกอะไรเนี่ยโอ้
ไดมอนด์ได้ไหมลูกวันนี้สเปซแกงเราแล้วนะคะทุกคนตอนเริ่มมาสวยงามมาก
สเปซไม่เป็นใจ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าไดมอนด์หลุดอีกแล้วหรือเปล่า
อีกแล้ว ไดมอนด์ยังอยู่อ๋อยังอยู่ยังอยู่
อ๋อน้องยังไม่หลุดนะคะแต่น้องดูวิดีโอแล้วมันกระตุกนิดหน่อยนะคะทุกคนทุกคนดูวิดีโอแล้วรู้สึกยังไงอยากพิมพ์อะไรพิมพ์เข้ามาในแท็กต่อได้เลยนะคะ มีคนได้ยินเสียง มีคนได้ยินเสียงแอดมินสะอื้น ไม่ใช่นะคะทุกคน
ยังยังค่ะทุกคนยังอยู่ดีกันอยู่
คลิปน่ารักมากๆเลยครับ ปังมาก สเปซกับไดมอนด์ไม่เคยถูกกัน ใช่ค่ะ
อืม
ขนาดวันนี้แอดมินขอพรแล้วนะคะ ขอให้สเปซใจดีกับน้อง
โอ้
เห็นยังครับลูก ดูจบยัง
ดูจบแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ดีมากเลยอ่ะน่ารักมากโอ้โหตอนแรกเปิดมานี่แบบอลังเลยอ่ะ
โอ้
จริงโอ้โหแบบดูดูรู้สึกว่าแบบทุกคนใส่ใจมากๆเลยงานที่ทำให้ไดมอนด์
อืม
ใช่โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาเป็นมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
อืมก็ขอให้ขอให้วันคริสต์มาสเนี้ยเป็นวันที่ ดีของทุกคนแบบดีไปทุกๆๆวันแล้วก็ขอให้ไดมอนด์เนี่ยสร้างความสุขให้ทุกคนไปทุกปีทุกวันนะครับก็ขอให้มีความสุขครับ Merry Christmas ครับทุกคน
อ่า โอเคนะคะ น้องก็ได้เห็นแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนพิมพ์เข้ามานะคะ เป็นกิจกรรมที่ทางบ้านจัดให้ ก็คืออยากให้ทุกคนในบ้านเนี่ยมีส่วนร่วม แล้วก็ร่วมอวยพรให้กับน้องนะคะ ตอนนี้น้องเห็นแล้ว น้องก็ดีใจมากๆเหมือนกันนะคะ เอ่อ
อืม
หวังว่าคริสต์มาสวันนี้จะเป็นความทรงจำที่ดีของบ้านเราเนาะ
ครับผม
ใช่ก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงต่อดี
อ่านแท็กต่ออีกสักแป๊บนึงได้ไหมครับลูก แล้วก็เดี๋ยวประมาณ สองทุ่มสี่สิบแปด เดี๋ยวพี่แอดมินจะปิดสเปซให้ครับ
ได้
จะได้ไม่รบกวนหนูนะ
ได้ครับ
ครับ
อืม แล้วก็พี่แอดมินขอแจ้งแป๊บนึงนะ ก็คือนะคะ แฟนคลับคนไหนนะคะ อยากส่งของขวัญให้น้องนะคะ ประกาศอยู่ที่หน้าทวิตนะคะ สามารถส่งของขวัญให้น้องได้เลย เป็นของขวัญวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินจะรวบรวมแล้วนำไปมอบให้น้องหลังปีใหม่อีกทีนึงนะคะ สามารถส่งเข้ามาได้เลย ขอบคุณค่ะ
เย้
เดี๋ยวให้น้องอ่านแท็กสักอีกสองนาที เดี๋ยวเราจะได้ปิดสเปซกันเนาะ จะได้ไม่รบกวนน้องครับ
ม่อนครับมีแฟนคลับถามว่าชื่อด้อมประกาศวันไหนเหรอครับ
อ่า
<laughs>
อ๋อ
สปอยนิดนึงพอลูก
คือคือ
สปอยนิดนึง
คือชื่อด้อมเนี่ยคือผมอ่ะจะอยากจะคิดไว้แล้วก็ให้ให้ทุกคนน่ะได้โหวตกันแต่ว่าคือคือที่ผมแบบที่ผมแบบยังยังไม่มีชื่อด้อมเพราะว่าเพราะว่าผมอะอยากจะตั้งชื่อด้อมอ่ะให้ให้มันเป็นชื่อที่ทุกคนเรียกไปจนอีกนานให้ให้มันอยู่กันไปอีกนานเลยชื่อด้อมอยากให้มันมีความหมายมากที่สุดจริง
อืมโอเคค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอดใจรออีกนิดนึงค่ะทุกคนเร็วๆนี้นะคะ
คำตอบตาม
เดี๋ยว
รอน้องประกาศแล้วก็เลือกกันเนาะ
น้อง โอเค เอาอ่านแท็กกันเนาะทุกคนอวยพรมาได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วก็ยังปั่นแท็กต่อได้นะคะทุกคน ไดมอนด์จะเอาอันดับไหนคะ
อันดับหนึ่งครับ
อ้อน อ้อนมัมหมี่ได้เลย อ้อนมัมหมี่ได้เลย
อันดับหนึ่งได้ไหมล่ะครับ
อันดับหนึ่งได้ไหมล่ะคะทุกคน
ทุกคนน้องขออันดับหนึ่งครับ
อืม
<chuckles> อ่ามีคนบอกว่าไดมอนด์แสนดีจังครับ
นี่ อืมขอบคุณครับ
อืม ไดมอนด์อยากได้อะไรเป็นของขวัญเหรอ
ไม่อยากไม่อยากได้อะไรครับ อยากให้ทุกคนอยู่กันไปนานๆครับ
อ่า
อ่า
ดี อยากให้ทุกคนอยู่กันไปนานๆ แล้วก็
ดี
อืม พูด พูดได้เลยครับ
เออเปล่าครับเปล่าเปล่าไม่มีอะไร <laughs>
<chuckles>
ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไดมอนด์เธออ่านแท็กได้เลย
อ่านอ่านอยู่ครับเนี่ยอ่านอยู่แบบโอ้โหแบบอ่านแบบโอ้โหวันนี้ก็คือแบบ
<chuckles> อ่านไม่ทันนะทุกคน
อ่านอ่านวันนี้จนถึงจนถึงเออเขาดาวคือยังไม่หมดเอาจริง หยอกหยอกหยอกก็คือเยอะมากๆเลยแต่ว่าม่อนอ่านนะม่อนม่อนอ่านนะทุกคน
โอเค ทุกคนพิมพ์มาไว้เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องน่าจะอ่านตั้งแต่วันนี้จนถึงคริสต์มาสปีหน้าเลยนะคะ เพราะแฟนคลับพิมพ์มาเยอะมาก
อ่านอยู่แล้วครับเพราะว่ายังไง ยังไงก็ยังไงก็อยู่กันไปอีกนานอยู่แล้ว
อืม ใช่ ไดมอนด์ครับ จบสเปซแล้วหนูจะทำอะไรต่อไหมครับ
ครับผม ไลฟ์อะ
หึ
ไลฟ์จริงครับ
ไม่รู้ มีคนถามครับ มีคนถาม
อ๋ออ๋ออ๋อมีคนถามเหรอก็
อืม
ก็น่าจะไปไลฟ์ไอจีอ่ะ
อ่า เดี๋ยวทุกคนตามไป อ่า ไปเห็นหน้าน้องใน ไอ จี ต่อได้นะคะ หลังจากจบสเปซของบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็น สองทุ่มสี่สิบเก้า แล้วนะคะ ก็คือพยายามจะปิดไม่ให้เกิน สองทุ่มห้าสิบ งั้นเดี๋ยวเราจบสเปซกันเลยไหม ไดมอนด์ครับ หนูจะได้ไป
ได้
อ่ะ
อ๋อได้ครับได้
โอเค เดี๋ยวก่อนจะปิดนะคะ เดี๋ยว สุดท้ายเดี๋ยวแอดมินขอพูดอะไรหน่อยนะคะ แทนแฟนคลับทุกคนนะคะ ทุกคน ก็คืออยากจะเป็นตัวแทนของแฟนคลับแล้วกันเนาะ
นะครับ
อยากจะบอกกับไดมอนด์ว่าขอให้คริสต์มาสปีนี้นะคะ ไดมอนด์มีแต่ความสุข แล้วก็มีแต่รอยยิ้มที่สดใสในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ให้หนูเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะ ไม่ว่าไดมอนด์เนี่ยจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะสนับสนุนแล้วก็ support ทุกความฝันของไดมอนด์เลยนะคะ ก็ขอให้ไดมอนด์มาเติบโตไปด้วยกันนะ โอเคไหม <chuckles> ไดมอนด์แกขิดอีกแล้วเหรอ
ไดมอนด์ลูก
ระหว่างที่แอดมินกำลังซึ้งนะคะทุกคน
ไดมอนด์ครับ
ลูกก็ขิดค่ะ
ไดมอนด์ครับ โอเคค่ะทุกคนน้องไปเรียบร้อย อืม
อ่าโอเค
โอเคก็
นะคะก็ไม่เป็นไรทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับน้องแล้วก็ร่วมพูดคุยกับทางบ้านนะคะก็หากเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนเนี่ยทางบ้านก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วรอบหน้าเราจะพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะทุกคน
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
อืม
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะทุกคน
แป๊บนึงนะทุกคนน้องมาแล้วน้องขอ
ไดมอนด์ลูกมันมันขิดอีกแล้วอะ
เกิดข้อผิดพลาดอะหนูมันไม่ได้อะลูกได้เลย
อืม
ไดมอนด์ครับได้
อุ๊ย
เลย
อุ๊ยไดมอนด์แอดแอดมินซึ้งไปแล้วอะ
ได้ยินอยู่ผมได้ยินอยู่
อ๋อ
โอ้ยได้ยินใช่ไหม โอเคครับก็เดี๋ยวปิดสเปซแล้วครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับตามไปดูน้องได้ในไลฟ์ไอจีนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับ